นึกถึงโมจิแบบดั้งเดิมของนครสวรรค์ต้องนี่เลยค่ะ MM โมจิต้นตำรับขนมโมจิจากจังหวัดนครสวรรค์สั่งซื้อได้ที่ Shopee เลยนะคะ มีส่วนลดพิเศษ 10% สำหรับพวกเรา 23 Mania ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
เราไปต่อกันที่คู่ต่อไปครับ เกมถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน TNT เกมที่ 2 เกมหลังพิงฝาครับ โอ้โห คาดเดาไม่ถูกเลยเพลย์ออฟปีนี้สนุกเหลือเชื่อมาก
โอ้มันจริงๆอ่ะ
ๆ ครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา 2 คนและก็ทีมงาน 23 Mania ด้วยนะครับเรามาเข้าสู่เกมกันเลยดีกว่าครับ
กดไลค์แล้วก็กด sub ด้วยนะคะ
เกมที่ 7 นะครับ เกมตัดสินเลยครับ ของทีมอันดับ 1 Philadelphia 76ers เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอันดับ 5 Atlanta Hawks ครับ
ทั้งสองทีมเนี่ยยังคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมกับเกมที่ผ่านมาค่ะ เปิดเกมมานะคะ พวกเขาต่อสู้กันได้อย่างสูสีแล้วก็รัดกุมค่ะแอตแลนตาฮอคส์แมต Trae Young จะยิงไม่ดี แต่เขาก็ได้ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยก้าวขึ้นมาเสริมนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะเควินเฮอร์เดอร์ค่ะ ที่ยิงดีตั้งแต่ต้นเกมในฝั่งของ Sixers ค่ะ พวกเขาได้โจเอลเอมบีโทเบียสแฮร์ริสเดินเครื่องแต่วันโกยแต้มให้แก่ทีม จบ quarter แรกค่ะเป็น Sixers ที่ออกนำไปก่อน 3 คะแนน พอเข้าสู่ quarter ที่ 2 ค่ะ การเล่นของ Sixers เนี่ยก็เต็มไปด้วยความผิดพลาดแล้วก็การ turnover จะมีก็แต่โจเอลเอมบีค่ะเซฟเคอรีแล้วก็โทเบียสแฮร์ริสที่พอจะทำแต้มให้กับทีมได้บ้าง ในส่วนของเบนซิมมอนส์ค่ะก็ช่วยได้ในการ rebound แล้วก็การ assist ในขณะที่แอตแลนตาฮอคส์ค่ะ Trae Young ในวันนี้เนี่ยมีการยิงที่เน่ามาก จบครึ่งแรกเนี่ยยิงไป 12 ครั้งเข้าเป็นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นยังดีนะคะเนี่ยที่ได้ดานิโลกาลินาลีค่ะก้าวขึ้นมาเสริมค่ะทั้งการยิง
จริงครับ
2 แล้วก็ 3 คะแนนร่วมกับจอห์นคอลลินแล้วก็เควินเฮอร์เดอร์จบครึ่งแรกค่ะเป็นแอตแลนตาฮอคส์ที่กลับขึ้นมานำ2แต้มพอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะความมันความกดดันเนี่ยก็เริ่มมากขึ้นเพราะว่า Sixers เนี่ยก็เริ่มเร่งเครื่องหนักมากในขณะที่แอตแลนตาฮอคส์ค่ะพวกเขาก็ไม่มียอม Trae Young นะคะวันนี้ค่ะถึงแม้ว่าจะยิงแย่มาทั้งเกมเนี่ยแต่เขาก็สามารถทำอย่างอื่นให้กับทีมได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะโดยเฉพาะการลุยเข้าไปเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษวันนี้โฟกัสไม่มีหายไปจากเกมจอห์นคอลลินค่ะร่วมกับคลินคาเปล่าในการเก็บแต้มวงในจากการส่งงามๆของ
จริงครับ
Trae Young ครั้งแล้วครั้งเล่าจบ quarter 3ค่ะยังคงเป็นแอตแลนตาฮอคส์ที่เป็นฝ่ายนำพอเข้าสู่ quarter สุดท้ายสิคะโอ้โหโจเอลเอมบีค่ะเริ่มเดินเครื่องหนักมากเขาพาฟิลาเดลเฟีย 76ers ใน run ชุดใหญ่ 9-1 เกมเนี่ยสู้กันแบบสูสีมากนะคะแล้วก็บดเบียดคู่คี่ค่ะถือเป็นเกมที่อึดอัดมากๆค่ะจนกระทั่ง
จริงครับสนุก
Trae Young เนี่ยสามารถทำแต้มได้จากการ floater ค่ะแล้วก็มาถึงความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของเบนซิมมอนส์ค่ะในช่วงจังหวะท้ายเกมจังหวะนั้นเนี่ยเบนซิมมอนส์ควรจะต้อง dunk แต่ก็ไม่ dunk แล้วก็พลาดไปอย่างน่าเสียดายค่ะแล้วก็มาเจอ Trae Young ค่ะที่ยิงแย่เน่ามาตลอดทั้งเกมสามารถยิง3คะแนนแบบไกลมากๆใน NBA Playoff เกม 7 ค่ะลงไปแบบโอ้โหไม่มีกลัวใครเล่นเอาแฟนๆในสนามเนี่ยค่ะเงียบกริบแล้วก็หนา
จริงครับ
ขึ้นไปทั้งสนามเลยค่ะ ยังไม่พอค่ะ มาทิสไทบูนเนี่ยมาฟาวจังหวะเควินเฮอร์เดอร์อีก แล้วก็ปิดท้ายกันที่การ turnover ของโจเอลเอมบีค่ะสำหรับเกม 7 ในวันนี้แอตแลนตาฮอคส์เนี่ยบุกมาชนะคาบ้านฟิลาเดลเฟีย 76ers อย่างยอดเยี่ยม และผลงานของผู้เล่นในทีมฟิลาเดลเฟีย 76ers ได้โจเอลเอมบี31แต้ม 11 rebound double double นะคะ แต่เขา turnover มากถึง 8 ครั้งค่ะผิดวันมากโทไบอัสแฮร์ริส 24 แต้ม 14 rebound double double ของวันนี้ถือว่าใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยแอตแลนตาฮอคส์ได้เควินเฮอร์เดอร์ 27 แต้ม 7 rebound 3 assist วันนี้นี่ถือเป็นเกมแห่งชีวิตนะคะ โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆ Trae Young 21 แต้ม 10 assist ยิงแย่แค่ไหนแต่ก็ไม่มีถอดใจไม่มีกลัวนำทัพได้สุดยอด จบเกมแอตแลนตาฮอคส์บุกมาเอาชนะฟิลาเดลเฟีย 76ers 103-96 ปิดซีรีส์เอาชนะไปได้ 4-3 เข้าสู่นัดชิงสายเป็นที่เรียบร้อยค่ะทำให้เอ็ดมินเอเนี่ยทายผิดอีกครั้ง ตอนนี้สถิติเป็น 10-6
ในส่วนของ Philadelphia 76ers ในเกมวันนี้ครับ
อือฮึ
ย้อนกลับไปเนี่ยเราเคยเห็นการเล่นเกม 7 นะครับของลูกาดอนชิตแล้วก็ดัลลัสแมฟริกเราเห็นการต่อสู้ของเควินดูแรนต์แล้วก็บรุกลินเนสในเกม 7 ต่างก็ได้รับการยกย่องชื่นชมผลงานการต่อสู้ของพวกเขาทั้งสิ้น
ค่ะ อือฮึ
แต่ในเกมวันนี้ครับสำหรับเกม 7 ของ Philadelphia 76ers เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ชมเกมกันถ่ายทอดสดเนี่ยก็จะมีอารมณ์คล้ายๆกับแฟนๆในสนามครับที่ต่างก็โห่ไล่นักกีฬาของทีมตัวเองเนี่ยนะครับเข้าสู่ห้องพักนักกีฬาเราเห็นการโยนขว้างปาสิ่งของนะครับเป็นเหมือนก็เป็นกระป๋องเบียร์เนาะเข้าสู่ในสนามครับเรียกว่าแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าแฟนๆในสนามเนี่ยเขาเซ็งเขาผิดหวังขนาดไหน
อือฮึ อืม
ผู้เล่นที่ทีมเนี่ยจ่ายให้ถึง 5 ปี 177 ล้านเหรียญครับเป็น max contract แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยโดยเฉพาะในเกมวันนี้ครับ
ค่ะ
play ที่เราเห็นเขาถอดใจครับไม่ยอมยัดห่วงทั้งๆที่โล่งๆไปเดี่ยวๆกับห่วงเนี่ยถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องยัดห่วงกระจายแต่นี่คือการแสดงออกให้เห็นเลยครับว่าเขาไม่มีความมั่นใจในการเล่นในการต่อสู้
อือฮึ ค่ะ
เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันแล้วนะครับที่ในช่วง
อือฮึ
quarter ที่4เนี่ยเบนซิมมอนส์ไม่มีการพยายามแม้แต่จะยิง field goal เลยแม้แต่ครั้งเดียวเรียกว่าเป็นศูนย์เลย
อื ม
เกมในวันนี้คือการเล่นเกม
อือฮึ
7 นะครับเป็นเกมที่สำคัญที่สุดของซีรีส์นี้แล้วก็ว่าได้ ถ้าเกิดแพ้คือจบตกรอบเลยดังนั้นการเล่นแบบนี้เนี่ยไม่ควรจะเกิดขึ้นในเกม
ค่ะ
7 แบบนี้ครับ play ที่ไม่ยอมยัดห่วงแบบนี้ของเบนซิมมอนส์เนี่ยจะกลายเป็น play ที่หลอกหลอนชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาไปอีกนานแสนนานเลยครับเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยทีมจะมีการเดินหน้าต่อยังไงเบนซิมมอนส์จะมีการพัฒนาหรือเปล่า
อือฮึ ค่ะ
แต่ในเกม 7 แบบนี้เนี่ยไม่ควรจะมีผู้เล่นที่แบบไม่กล้าแม้แต่จะยัดห่วงแบบนี้อยู่ในสนามครับเท่านั้นยังไม่พอความแย่ของเบนซิมมอนส์จุดที่สำคัญที่สุดนั่นคือการยิงลูกโทษอย่างที่ทุกคนทราบกันดี เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในซีรีส์นี้เนี่ยเบนซิมมอนส์เนี่ยพลาดการยิงลูกโทษถึง
อือฮึ
48 ครั้ง 48 ครั้งเนี่ยเพื่อนๆอาจจะดูเอ้ยมันเยอะหรือน้อยแต่จะบอกให้เทียบกันดูนะฮะอย่างบรุกลินเนสทั้งทีมนะครับที่ตกรอบไปแล้วเนี่ยรวมไปถึงฟินิกซ์ซันส์ที่ยังเล่นอยู่ในตอนนี้ในนัดชิงสายเนี่ยนะครับพวกเขาพลาดไปแค่คนละ
อือฮึ
28ถึง29 ทั้งทีมนะครับพลาดแค่ 28ถึง 29 ครั้ง
อืม
ในขณะที่เบนซิมมอนส์ซีรีส์เดียวเนี่ยพลาดถึง 48 ครั้ง นี่คือความมหาศาลสิ่งที่เบนซิมมอนส์เขาพลาดไป เลยกลายเป็นความย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเล่น
อือฮึ
NBA Playoff แล้วครับในการยิงลูกโทษสำหรับผู้เล่นที่มีการยิงระดับอย่างน้อย 70 ครั้งขึ้นไปนะครับแย่กว่าชาคิลโอนิลแย่กว่าวิลแชมเบอร์เลนในปี 1968 ด้วยซ้ำไปครับทั้งสองคนนั้นคือเซนเตอร์อันนั้นเข้าใจได้ว่ามือเขาใหญ่เขาไม่มีทักษะในการยิงระยะไกลๆเลยครับแม้แต่ลูกโทษก็ตามแต่เบนซิมมอนส์ไม่ใช่เขาจะต้องทำให้ดีกว่านี้กลายเป็นว่าทีมเนี่ยจ่าย
อ่าฮะ
5 ปี 177 ล้านเหรียญเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วต้องเอาไปหลบอยู่ข้างสนามเอาเข้าไปเบรกเพราะว่ากลัวจะโดนตีฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษแบบนี้กลัวโดนทีมตรงข้ามเนี่ยเบรกเกมแล้วก็กลับเข้าสู่เกมอะไรแบบนี้ครับนี่เป็นสิ่งที่แบบจากชื่อเสียงของเบนซิมมอนดีๆนะครับกลายเป็นชื่อเสียไปแล้วครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดแม้แต่กระทั่งจะเทรดเนี่ยยังหาทีมที่จะมาเทรดร่วมยังยากเลยครับตอนนี้เนี่ย
ค่ะ จริงค่ะ ไม่รู้เลยนะคะว่าอนาคตของเบนซิมมอนส์เนี่ยกับ Sixers เนี่ยจะไปต่อได้อย่างไร แต่ที่แน่ๆค่ะ หลังจากจบเกมเนี่ยแม้แต่ตัวโค้ชด็อกริเวอร์เองเนี่ยเมื่อโดนสื่อถามค่ะ ว่าอนาคตของทีมเนี่ยจะไปถึงแชมป์ได้ไหมถ้ามี point guard แบบเบนซิมมอนส์เนี่ยตัวโค้ชเองก็บอกว่าไม่แน่ใจค่ะทั้งๆที่ปกติแล้วเนี่ยตัวโค้ชด็อกริเวอร์เองเนี่ยจะออกมาปกป้องเบนซิมมอนส์ตลอด
จริงครับพอแอดมินตูนพูดถึงด็อกริเวอร์ครับด็อกริเวอร์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ควรจะต้องโดนตำหนิครับไม่สามารถจะหลุดลอยไปไหนได้ครับเพราะว่าเขาคือโค้ชที่มีผลงานย่ำแย่ที่สุดแล้วนะครับในประวัติศาสตร์สำหรับทีมที่กำลังอยู่ในช่วงปิดซีรีส์แบบนี้ครับในยามที่ทีมกำลังจะมีโอกาสปิดซีรีส์แบบนี้เนี่ยเขาชนะแค่
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
15 นะครับแต่แพ้ไปถึง 29 เรียกว่าเป็น 34.1% เท่านั้นเองถือว่าต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ของการเป็นโค้ชนะครับในเกมแบบนี้ย้อนกลับไปในปีที่ผ่านมาครับความทรงจำของแฟนๆบาสเนี่ยยังไม่ลืมนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยนำ 3-1 ครับใส่เดนเวอร์นักเก็ตแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเข้าสู่เกม
อ่า
5 ปุ๊บเนี่ยนำ 19 แต้มก็แพ้เข้าสู่เกม 6 นำ 16 แต้มก็แพ้พอเข้าสู่เกม 7 นำ 12 แต้มก็แพ้พอย้ายทีมออกมาครับโอ้โหไม่ไหวแล้วอยู่กับ LA Clippers ไม่ได้แล้วโดนด่าเต็มไปหมดเลยพอย้ายทีมมาครับมีผลงานดีมากมายเลยครับในช่วงฤดูกาลปกติพอเข้าสู่เพลย์ออฟมาเจอซีรีส์นี้ครับนำ
ค่ะ ค่ะ
18 แต้มก็แพ้นำ 26 แต้มก็แพ้มาในเกม 7 วันนี้ครับทีมตรงข้ามที่นำโดย Trae Young เนี่ยมีการยิงที่ย่ำแย่มากๆเลยนะครับแต่สุดท้ายก็ยังแพ้อีกดีนะครับเนี่ยที่หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยสื่อเนี่ยไม่ได้สัมภาษณ์เบนซิมมอนส์และถามว่าเขารู้สึกยังไงที่มีโค้ชแบบด็อกริเวอร์เนี่ยจะพาพวกเขาเนี่ยเข้าสู่แชมป์ได้หรือเปล่าเบนซิมมอนส์อาจจะตอบว่าเขาก็อาจจะไม่มั่นใจเหมือนกันก็เป็นได้นะครับเพราะว่าทั้งสองคนนี้นะครับโดยเฉพาะในช่วงการเล่นเพลย์ออฟเนี่ยจะมีผลงานทางลบแบบนี้ตลอดต่อเนื่องจริงๆครับในส่วนของโทเบียสแฮร์ริสครับในเกมวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเขาพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับแต่ก็ยังดีไม่พอครับเขาจะต้องดีแล้วก็เฉียบคมกว่านี้วันนี้ใช้โอกาสเปลืองเกินไปครับคนที่สม่ำเสมอที่สุดของซีรีส์นี้นะครับยังคงเป็นเซธเคอรีเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเซธเคอรีเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นที่ยิง
อืม ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ
3 คะแนนในเพลย์ออฟเนี่ยดีที่สุดเปอร์เซ็นต์ดีที่สุดนะครับ 46.8% ครับนี่คือเหนือกว่าสเตฟเฟนเคอรีพี่ชายของเขาเองนะครับเหนือกว่าทั้งราจาเบลในอดีตครับสำหรับผู้เล่นที่มีการพยายามยิง 3คะแนนอย่างน้อย
อือฮึ
200 ลูกขึ้นไปเนี่ยนะครับเซธเคอรีถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีเปอร์เซ็นต์ดีที่สุดครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่เขาทำให้กับทีมเขาทำหน้าที่ของเขาได้อย่างเต็มที่เลยครับที่น่าสงสารที่สุดครับนั่นคือโจเอมบีดในซีรีส์นี้เนี่ยเขาพยายามต่อสู้กับอาการบาดเจ็บนะครับคือทุกคนก็ทราบกันดีว่าเขามีอาการแบบเหมือนเส้นเอ็นเนี่ยฉีกเล็กน้อยครับที่บริเวณหัวเข่าเอ็นหมอนรองกระดูกนี่แหละแต่เขาก็ต่อสู้แต่ดันมาในเกมวันนี้ครับแม้ว่าเจ้าตัวจะพยายามดีแค่ไหนก็ตามครับแต่การ
อือฮึ ค่ะ
turnover ถึง 8 ครั้งเนี่ยในเกม 7 มันเยอะเกินไปครับมันก็เลยทำให้เกิดความผิดพลาดโดยเฉพาะ play สุดท้ายโดนเปลี่ยนเป็นแต้มปุ๊บเนี่ยจบทันทีเลยแฟนๆเนี่ยถือว่าเซ็งแบบกุมหัวเลยนี่คือเบอร์หนึ่งของทีมในเกมวันนี้เราเห็นการพยายามยิง
ใช่
3 คะแนนครั้งแล้วครั้งเล่าแต่มันก็ไม่ลงโจเอมบีต้องไปปักข้างในครับแล้วก็ทำแต้มเก็บฟาวล์อย่างต่อเนื่องนั่นคือสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดพอเห็นการพ่ายแพ้ความผิดพลาดในวันนี้เนี่ยครับย้อนกลับไปเนี่ยพวกเรารู้จักคำว่า
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
trust the process เนี่ยจากทีม Philadelphia 76ers พวกเขาตั้งใจที่จะแพ้เกมครับเพื่อที่จะมีสิทธิ์ลุ้นในการคว้าอันดับ
ค่ะ
draft สูงๆครับอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 อะไรก็ว่ากันไป นั่นคือที่มาของโจเอมบีดและก็เบนซิมมอนส์สองคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นแกนหลักสำคัญให้กับทีมนะครับในการสร้างทีมเดินหน้าประสู่ความสำเร็จ
อือฮึ
แต่สุดท้ายแล้วมันก็พิสูจน์ครับว่าคำว่า
อือฮึ
trust the process เนี่ยมันยังไปไม่สุดนะครับมันอาจจะต้องมี trust the process ภาค 2 โอ้โห ตอนนี้คือไม่ไหวจริงๆครับเท่าที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนทีมในอนาคตค่อนข้างแน่ครับ
ค่ะ อะฮะ
ดังนั้นงานในช่วงปิดฤดูกาลของทีมบริหารของ
อืม
Sixers อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับนั่นคือการต่อสัญญาระดับ
ค่ะ
Super Max Contract ครับกับโจเอมบิดยังไงก็ต้องเจรจาแล้วก็เก็บโจเอมบิดเอาไว้ให้ได้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับเพราะยังไงเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่เป็นแกนหลักสำคัญที่สุด
อือฮึ
แล้วก็มีผลงานดีจริงๆนะครับเจอแค่เรื่องเดียวครับนั่นคือปัญหาการบาดเจ็บเป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้นะครับต้องพยายามพัฒนาร่างกายระวังเฝ้าระวังการลงสนามของโจเอมบิดกันต่อไป
ค่ะ อืม
ในส่วนของเบนซิมมอนส์เนี่ยต้องมาพิจารณาครับว่าทีมของพวกเขาจะเอายังไงกันต่อไป
อะฮะ
รวมไปถึง free agent ของทีมครับอย่างแดนนี่กรีนหรือจะเป็นเฟอร์คานคอกมัสทีมจะเสนอสัญญายังไงจะต่อเก็บเอาไว้หรือเปล่าหรือจะเป็นการเทรดที่จะเกิดขึ้นเอาผู้เล่น
อือฮึ อือฮึ
free agent ใหม่ๆเข้ามา ถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราสองคนจะมารายงานให้ทุกคนทราบครับ
มาถึงตรงนี้แล้วก็น่าคิดเหมือนกันนะคะแอดมินเอเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะก็มีกระแสการเทรดของเบนซิมมอนส์นะคะกับเจมส์ฮาร์เดนค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดได้เจมส์ฮาร์เดนมาเนี่ยซิกเซอร์จะดีไปกว่านี้หรือเปล่า
ครับ เออจริง
หรือว่าในช่วงตอนใกล้ถึงเส้นตายการเทรดนะคะที่มีกระแสการเทรดของคายลาวรี่ค่ะถ้าเกิดได้คายลาวรี่มาเนี่ยซิกเซอร์จะดีกว่านี้หรือเปล่าแต่ทำไปทำมาแล้วเนี่ยทุกทีมค่ะที่มีกระแสการเทรดกับคายลาวรี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น LA Lakers Miami Heat Philadelphia 76ers ร่วงหมดทุกทีมเลยค่ะพี่เน่ในส่วนของ Sixers ค่ะก็สู้กันต่อไปค่ะพวกเรามารอชมกันฤดูกาลหน้าค่ะ
ในส่วนของ Atlanta Hawks ครับมาจนถึงจุดนี้เนี่ยต้องขอชื่นชมแล้วก็ต้องขออภัยจากใจแอดมินเลยนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าไม่เคยคิดเลยครับ เป็นทีมที่มองข้ามมาโดยตลอดตั้งแต่เพลย์ออฟรอบแรกที่เจอกับนิวยอร์กนิกมาเจอ
ค่ะ อืม
Sixers เนี่ยก็คิดว่าสู้ Sixers ไม่ได้แน่นอน อาจจะโดนเก็บเรียบหรือว่าจะโดน
อือฮึ
4-1 4-2 เต็มที่ นั่นคือสิ่งที่ส่วนตัวแอดมินเนี่ยมอง Atlanta Hawks ดังนั้นครับขออภัยนะครับขออภัยจริงๆสำหรับ
ค่ะ
Atlanta Hawks พวกเขาต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมเหนือชั้นมากๆนี่ขนาดผู้เล่นหลักๆ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ส่วนรวมแล้วเนี่ยนะครับพวกเขาไม่มีประสบการณ์ในการเล่นเพลย์ออฟเลยนะครับโดยเฉพาะเบอร์หนึ่งของทีมอย่าง
อืม ใช่ค่ะ
Trae Young แต่การต่อสู้ของ Trae Young เนี่ยตั้งแต่เพลย์ออฟรอบแรกมาจนถึงตอนนี้เนี่ยมีแต่สร้างตำนานสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเขาเองเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับและในเกมวันนี้ครับเกม
อะฮะ
7 เนี่ยเป็นเกมที่ผิดวันผิดเวลามากๆของ Trae Young ครับการเล่นเกมบุกของเขาเนี่ยต้องเรียกว่าเน่ามากๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกครึ่งแรกไม่พอครับจนมาจบ
อือฮึ
quarter ที่3เนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมครับเขายิง 16 ครั้งเข้าแค่ 2 ครั้งมีแค่
อือฮึ
11 แต้มเท่านั้นจริงๆ แต่พอเข้าสู่ quarter ที่4ครับเขาไม่มีถอยครับใจของ Trae Young นี่คือสุดยอดมากๆ moment ไหนที่มีโอกาสทะลวงบุกเข้าไปเนี่ย floater ได้ floater พลาดก็ช่างมันไม่ได้คิดอะไรมากมาย
ค่ะ
และที่สำคัญครับเพื่อนๆลองดูจังหวะที่เขายิง 3 คะแนนลูกทีเด็ดสิครับไกล มากๆนะครับ
อืม
แต่เราก็เห็นความตั้งใจไม่มีกลัวไม่มีถอยหากเทียบกับเบนซิมมอนส์นะครับจังหวะที่กำลังจะยัดห่วงอยู่ใกล้ๆปากห่วงแค่นั้นเองเนี่ยแต่ส่งให้เพื่อนซะงั้นเนี่ย
อืม
แต่ Trae Young ไม่ใช่ครับ Trae Young นี่ยิง 3 โชกเข้าไปเนี่ยลูกนั้นเนี่ยหูกระซวกหัวใจแฟนๆในสนามของ
ค่ะ
Sixers แบบเงียบฉิบเลยนะฮะนี่คือสิ่งที่
ใช่ค่ะ อืม
Trae Young เขาทำให้กับทีมวันนี้และแม้ว่าเขาจะกดไปถึง 10 แต้มนะครับในช่วง
อืม
quarter ที่ 4 แต่ในภาพรวมทั้งหมดการยิง field goal ในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอันดับ 4 ร่วมนะครับในความย่ำแย่ในประวัติศาสตร์การเล่นเพลย์ออฟเกม 7 แบบนี้นั่นก็คือ 21.7% เท่านั้นครับเทียบเท่ากับ
อืม
Jrue Holiday ในเกม 7 ที่เจอกับ Brooklyn Nets ที่ผ่านมาไม่นานนี้เองนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมวันนี้เราควรจะต้องชื่นชมการเล่นของ
ค่ะ
Trae Young มากๆนะครับเขาไม่มีการกลัว
อืม
moment ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับเลยทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นคนที่2นะครับในประวัติศาสตร์ของทีม
อืม
Atlanta Hawks เองต่อจาก Doc Rivers ที่สามารถทำทั้งแต้มและก็แอสซิสต์ระดับ
ค่ะ
double double ได้แบบนี้ครับ Doc Rivers เนี่ยในอดีตเขาคือผู้เล่นของ Atlanta Hawks นะครับถือว่าเป็นผู้เล่นที่ดีแต่ว่าแฟนๆเนี่ยจะรู้จักเขาในนามในชุดยูนิฟอร์มของ
อืม
New York Knicks ซะมากกว่า
ส่วนตัวตูนเนี่ยค่ะตูนขอชื่นชมจอห์นคอลลินแล้วก็คลินต์คาเปล่านะคะที่วันนี้ค่ะช่วยเล่นเกมรับแล้วก็ช่วยชนกับโจเอลเอมบีแถมยังช่วยทั้งการ rebound แล้วก็เก็บแต้มใต้แป้นค่ะถือว่าเป็นจุดแข็งจุดหนึ่งเลยนะคะสำหรับเกมของแอตแลนตาฮอคส์ในวันนี้ค่ะร่วมกับดานิโลกาลินาลีค่ะที่ช่วยเก็บแต้มทั้ง2แล้วก็3คะแนนยอดเยี่ยมมากๆอือ
จริงครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงครับในเกมวันนี้เนี่ยต้องให้เครดิตแล้วก็ชื่นชมเควินเฮอร์เตอร์เป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะ โอ้โห
วันนี้ถือว่ามาถูกที่ถูกวันถูกเวลามากๆครับ
สม่ำเสมอตั้งแต่ต้นเกมเลยค่ะ
สม่ำเสมอยังไม่พอครับมีประสิทธิภาพด้วยต่อเนื่องทั้งเกมจริงๆในส่วนของเควินเฮอร์เตอร์เนี่ยนะเขาเป็นเพื่อนร่วม
อืม อือ
draft class ปี 2018 นะครับกับ Trae Young นี่คืออันดับ 5 เควินเฮอร์เตอร์นี่คืออันดับ
อือ
19 ในช่วงปิดฤดูกาลหลายต่อหลายครั้งครับเพื่อนๆน่าจะได้เห็นนะครับบนโลกออนไลน์เนี่ยเราจะเห็นเควินเฮอร์เตอร์ซ้อมร่วมกับ
ค่ะ
Trae Young ตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นวิ่งขึ้นเนินเขาเนินทรายหรือจะเป็นการซ้อมยิงซ้อมทีมอะไรต่างๆเนี่ยทั้งสองคนนี้เนี่ยจะอยู่เกาะกันด้วยตลอดครับและในเกมวันนี้ครับต้องบอกว่าเขาก้าวขึ้นมาทดแทนการเล่นเกมบุกแย่ๆของ
อืม
Trae Young ได้อย่างหมดจดมากๆทั้ง2คะแนน3 คะแนนการเก็บฟาวล์เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยทำได้อย่างหมดจดมากๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
play ลูกสำคัญมากๆนั่นคือจังหวะที่เขายิง3คะแนนแล้วโดนฟาวล์ครับจังหวะการฟาวล์ครั้งนั้นเนี่ยของมาติสไทบูเนี่ยนะครับถือเป็นความผิดพลาดมหันต์อย่างยิ่งเลยครับไม่ควรจะเกิดขึ้นสำหรับผู้เล่นทีมรับของ
อืม
NBA เลยนะครับเขาไปฟาวล์จังหวะการยิง3คะแนนและเควินเฮอร์เตอร์ครับโชว์ความนิ่งของหัวใจครับเก็บลูกโทษ3ครั้ง
ค่ะ อืม
สบายๆนิ่งๆบรรยากาศในสนามแฟนกว่า 18,624 คนจะกดดันยังไงเนี่ยเควินเฮอร์เตอร์ก็คือนิ่งๆครับ
เออไม่สน ค่ะ
ยิงไปยิงพอลง3ลูกรวดปุ๊บเนี่ยโอ้โหแอตแลนตาฮอคส์หายใจคล่องเลยนะครับมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งครับทำให้ทีมชนะไปได้ในวันนี้ช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่จะมีโอกาสต่อสัญญากับทีมครับเหมือนกับ
อืม อือ
Trae Young เป๊ะเลยแน่นอนว่า Trae Young เนี่ยยังไงก็ต้องได้สัญญาที่มากกว่าเควินเฮอร์เตอร์แต่เราก็มั่นใจครับว่าด้วยการเล่นแบบนี้ของเควินเฮอร์เตอร์เนี่ยยังไงเขาก็ได้สัญญาที่ดีแน่นอนครับ
ค่ะ อืม จริงค่ะ
อีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้และต้องให้เครดิตนะครับนั่นคือหัวหน้าโค้ชของพวกเขาครับอย่างเนทแม็กมิลแลนเพื่อนๆคงจำได้นะครับในยามที่แอตแลนตาฮอคส์เนี่ยเขาไล่โค้ชคนเก่าออกนั่นคือลอยเพียสเนี่ยตอนนั้นทีมมีผลงานแค่
อะฮะ
4 ชนะ 14 นะครับ แพ้ 20 หลังจากที่เนทแม็กมิลแลนเนี่ยก้าวขึ้นมาแทนโค้ชที่โดนไล่ออกไปเนี่ยแอตแลนตาฮอคส์มีผลงานชนะ
อือฮึ อือฮึ
35 นะครับ แพ้ 15 จนถึงตอนนี้เข้าสู่นัดชิงสายครับ
อือฮึ
เป็นการเข้าสู่นัดชิงสายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาทำได้เนี่ยนั่นคือปี 2015 จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับแอตแลนตาฮอคส์สามารถทำได้
อืม
ถือว่าเร็วก่อนกำหนดมากๆนะครับไม่เคยคาดคิดเลยว่า
ใช่ค่ะ อืม
นัดชิงสายเราจะเห็นแอตแลนตาฮอคส์ครับไม่น่าเชื่อเลย
อืม ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 1994 นะคะ ก็จะมีทีมอินเดียนาเพเซอร์ค่ะ แล้วก็มาวันนี้เป็นแอตแลนตาฮอคส์นะคะ ที่ไม่มีผู้เล่นออลสตาร์เลยแม้แต่คนเดียวเนี่ย แต่ว่าสามารถผ่านเข้าไปสู่นัดชิงสายได้ค่ะ
ยอด
รวมทั้งครั้งนี้ยังเป็นครั้งที่ 2 ตั้งแต่ปี 1994 เช่นกันค่ะ ที่นัดชิงสายเนี่ยไม่มีทีมอันดับหนึ่งหลุดผ่านเข้าไปอ่ะ
จนถึงตอนนี้เนี่ยนะก็ต้องขอแสดงความยินดีจากใจเลยนะครับสำหรับ
ค่ะ
Atlanta Hawks
อืม
พวกเขาเป็นทีมที่ดีมากๆนะครับแม้ว่าจะไม่มี All Star เลยแม้แต่คนเดียวครับในฤดูกาลนี้อย่างที่แอดมินตูนพูดแต่เขาสามารถเขี่ยทีมที่มีทั้ง
อืม
All NBA มีทั้งทีมรับของ NBA แบบนี้ได้ครับ All Star ด้วยโอ้โห Sixers นี่ก็มี
ใช่ค่ะ
All Star มี All NBA ครบถ้วนหมดเลยจัดการได้หมดจดเลยครับเพราะว่าเขามีผู้เล่นที่ดีที่สุดในซีรีส์นี้อย่าง
อ่าฮะ อืม
Trae Young หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ย Trae Young เขาพูดน่าสนใจมากๆนะครับเขาบอกเลยว่าชัยชนะในวันนี้เนี่ยไม่ได้ทำเพื่อตัวเองคนเดียวครับเขาขอชัยชนะครั้งนี้เนี่ยเขาทำเพื่อพ่อในวันนี้เป็นวันพ่อนะครับของอเมริกาอย่างที่บอกเป็นความฝันของ
อืม
Trae Young เลยครับชนะในวันพ่อแบบนี้ครับ
โอ้โห
สำหรับเกมหน้าครับเข้าสู่นัดชิงสายของฝั่งตะวันออกและเช้าวันพฤหัสนะครับ
ค่ะ
7:30 น.มาติดตามชมกันซิว่าพญาเหยี่ยวกับพญากวางใครจะแน่กว่ากัน
เออแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรคะพญาเหยี่ยวหรือว่าพญากวางคะคอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะท้ายสุดนี้ค่ะนี่ก็เข้าสู่นัดชิงสายทั้งฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตกแล้วสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเลยค่ะคือ
ครับ ใช่
subscribe ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะจะได้ไม่พลาดเกม Playoff มันๆจากพวกเราทั้งสองคนเพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ